มาสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับ หลังสงกรานต์นะครับ เราก็เที่ยวกันเต็มที่แล้ว วันนี้ทำงานบ้างนะครับ
อืม
วันนี้ได้รถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ เห็นไหม ยังรอเลย
นี่
นี่ได้125เจ้าสีม่วงนะครับเดี๋ยวปิดท้ายก่อนเพิ่งมัดเสร็จเมื่อกี้มือเปื้อนเลยนะครับ ได้125สีม่วงล้อดำเอสตองมาหนึ่งคัน
จริงเหรอ เอสตองเลยเหรอรวมป้ายทะเบียนละ
ใช่เดี๋ยวไปทะเบียนนี้
อืม
นี่นะครับสวยมากหล่อยังหล่อๆเลยนี่ สีม่วงนะครับ เครื่องดีเลยผมบอกว่าเครื่องนี้เครื่องเงียบกริบนะครับ เครื่องเงียบกริบทะเบียนนะครับภาษี68 ไม่ขาดด้วยนะครับโคตรสุดอะคันนี้
อือหือ สุดเลยไง
เป็น125กุญแจใหญ่นะครับเดี๋ยวตอนเช้ารีวิวให้อีกทีนึงนะครับ
โอ้โห
ตัวนี้ค่อนข้างจะหายากหน่อยเพราะเป็นกุญแจใหญ่นะครับปกติเราจะได้กุญแจเล็กนะครับ
เหรอ นี
ตัวนี้
่
ใครสนใจนะครับ จะขายรถนะครับ ช่วงนี้ใครร้อนเงินก็ ทักมาได้เลยนะครับทักเพจมาทักอะไรมาก็ได้นะครับ
รับซื้อรถอยู่ใช่ไหม
รับซื้อรถนะรับซื้อนะครับ ตอนนี้รับซื้อถึงจะ
พร้อมจบพร้อมจ่ายปะเนี่ย
ผมจบผมจ่ายตังค์เต็มเบาอะไม่ต้องห่วงเงินสดนะครับ
อ๋อเงินสดนะ นี่
เงินสดเงินโอนได้หมดนี่
นี่
ใครสนใจนะครับ
มา
หรือว่าใครสนใจคันนี้ยังไม่ได้ถามขอถามเจ๊ฝ้ายก่อนว่าจะ
ขายเหรอ
ถ้าขายเหรอ ภาษี68อ่ะมันต้อง20,000ขึ้นคันเนี้ย
โอ้โห
ต้อง20,000ครับ ประมาณ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวพวกซื้อ นะครับ
เดี๋ยวไว้ดูพรุ่งนี้อีกทีนึง
เดี๋ยวไว้ดูก่อนนะครับ ใครจะขายรถก็ทักมาขายได้นะครับ ส่วนใครมีรถ ทักมาเลยจะขายรุ่นอะไรก็ว่ากันนะครับ ได้หมดทุกรุ่น2จังหวะ4จังหวะนะทักมาแล้วกันไปเดี๋ยววันนี้เอาเจ้าม่วงไปลงบ้านก่อนไปครับ